กลับสู่ช่วงที่ 2 ของตีฆ้องร้องข่าวนะคะช่วงนี้เรามีกิจกรรมที่ทางสำนักงานเขตบางคอแหลมเขาทำกัน
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ว่าจะอยู่เขตไหนก็นำมาทำได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อผลดีกับครอบครัวเราเองตัวเราเองแล้วก็ชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังกัน
ค่ะ
คือทางสำนักงานเขตบางคอแหลมเนี่ยเขามีทีมงานน้องตอยออกไปเก็บพวกเปลือกผลไม้นะคะ
อืม อ๋อ
น่าสนใจมากคือเปลือกผลไม้เนี่ยแน่นอนเราไม่กินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือถูกทิ้
ค่ะ ใช่หรือว่าบางทีมันมีพ่อค้าที่เขาขายตามรถเข็นอย่างเงี้ยเหลือๆต่างๆเขาเก็บไปทำอะไรคะพี่ลูกน้ำอืม
ง ค่ะ นั่นน่ะสิคะเขาบอกว่าเอามาทำประโยชน์ได้นะคะเปลือกทุเรียนเนี่ยไม่ได้เอามาเฉพาะแบบว่านางร้ายจะแบบ
ไม่เอานะไม่เอาอย่างนั้นไม่เอานะ
โดนใช้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฝ่ายรักษาความสะอาดของสำนักงานเขตบางคอแหลมเขาเอาพวกเปลือกผลไม้เนี่ยไปทำอะไรกันไปดูภาพกันเลยนะคะหลังจากเขาจัดทีมงานน้องตอยนี่เลย
ค่ะ ค่ะ อา
ออกไปเก็บเปลือกผลไม้จากอย่างที่น้องตอยบอกเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผลไม้ไม่ว่าจะเป็นตามรถเข็นนะคะตามรถที่เขามีประกาศเสียงตามสายอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
หรือแม้กระทั่งร้านค้าที่ขายอาหารนะคะเขาก็จะมีเศษอาหารใช่ไหมคะเขาก็นำเนี่ยแหละค่ะพวกเปลือกผลไม้เนี่ยเอาไปให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เขาเลี้ยงสัตว์คือืเราไม่กินแต่สัตว์เนี่ยเขากินนะคะในพื้นที่เขตบางคอแหลมก็มีหลายที่ที่เขาเลี้ยงสัตว์กันนะคะแล้วก็ถ้าสมมติอันไหนเหลือหรือว่าเพียงพอแล้วนะคะสำหรับในส่วนของฟาร์มสัตว์ต่างๆเขาก็นำพวกเปลือกผลไม้แบบนี้เนี่ยไปเติมในคอกปุ๋ยหมักนะคะ
ค่ะ อ ม อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
เพื่อใส่พวกใบไม้แห้งลงไปด้วยใส่พวกนี้ลงไปด้วยเปลือกผลไม้ต่างๆตามสวนหย่อมในพื้นที่เขตนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยถือว่าเป็นการช่วยลดปริมาณมูลฝอยตามนโยบาย
ค่ะ
Zero Waste ของกรุงเทพมหานครได้อีกทางหนึ่งเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แคมเปญดีๆแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมการหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเนี่ยอยู่ตามริมทางใส่ถุงส่งลงขยะไปเรียบร้อยแต่จริงๆมันยังไม่ใช่ขยะนะคะมันยังสามารถใช้ได้อีกนะคะเพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้น้อยที่สุดด้วยเป็นหลัก
อืม ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
3R นะคะก็คือมี reduce reuse recycle นั่นเองใช้ได้ทุกบ้านนะน้องตอยเพราะว่าทุกบ้านเชื่อว่าต้องกินผลไม้ยิ่งตอนนี้ทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ อย่างเงี้ยนะอืม
กินกันทุกบ้านเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เกือบหมดด้วย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันจะเป็นการลดปริมาณของเสียที่ส่งไปกำจัดคือถ้าเราไม่ใช้แล้วบางทีพวกเนี้ยก็ต้องเอาไปฝังกบ บางทีก็ต้องเอาไปเผาใช่ไหมคะเกิดมลพิษอีกนะคะเราก็พยายามทำขยะเนี่ยให้ลดลงเหลือน้อยที่สุด
อืม ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีเศษผลไม้อย่างที่พี่ลูกน้ำบอกกินทุเรียนเสร็จแล้วกินแตงโมเสร็จแล้วก็รวบรวมเอาไว้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวทางสำนักงานเขตเขาก็มานำไปเป็นปุ๋ยให้ทางพื้นที่ของเขตบางคอแหลมด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ
อ่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเขตค่ะพี่ลูกน้ำพาไปที่เขตภาษีเจริญค่ะเขามีการไปล้างท่อระบายน้ำนะคะแล้วก็เปิดทางน้ำไหลกันด้วยเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ทางด้านของฝ่ายโยธาค่ะของเขตภาษีเจริญนะคะก็นำทีมพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะเข้าไปดำเนินการเรื่องของการล้างท่อระบายน้ำที่มันอุดตันแล้วจากนั้นก็เปิดทางน้ำไหลนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขัง
ค่ะ อืม อืม
พี่ๆเขาก็เข้าไปดำเนินการที่บริเวณของถนนพุทธมณฑลสาย1ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนเริ่มตกอย่างต่อเนื่องแล้วนะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยฝนก็โปรยปลายลงมาเหมือนกันนะคะทำให้ทางเขตเนี่ยหลายๆเขตเลยต้องรีบออกมาดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนก่อนค่ะเพื่อจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานครได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะก็มาดำเนินการจัดการเรื่องของเนี่ยมูลฝอยต่างๆนะคะผักตบชวาบางทีมีเศษขยะต่างๆด้วยที่มันอุดตันท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยแหละค่ะย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะพี่ลูกน้ำขอความร่วมมือดีกว่าว่าอย่าทิ้งเศษขยะลงไปไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็อย่าเลยดีกว่านะเพราะบางทีมันไปทำให้การระบายน้ำนั้นเกิดประสิทธิภาพล่าช้าขึ้นได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่า นั่นสิ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ค่ะชิ้นเล็กๆนี่มันก็เน่าเสียได้นะคะและชิ้นเล็กของเราถ้าสมมติมีคนลองแหมะโยนเข้าไปไม่ว่าจะในคลองหรือพื้นเชื่อมาเดี๋ยวคนเดินผ่านมาต่อพอมีเขามีขยะอยู่ในมือเนี่ยเขาหาถังขยะไม่เจอปุ๊บเขาก็จะทิ้งตรงนั้นสุดท้ายมันก็เป็นกองขนาดใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจากเรื่องของขยะอย่างที่น้องตอยบอกไปในท่อระบายน้ำนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เรื่องของท่อระบายน้ำอยู่แต่ว่าเราจะข้ามจากภาษีเจริญมาที่คลองเตยมีการไปลอกท่อระบายน้ำมาอันนี้นะคะก็เป็นภาพประทับใจแล้วก็เป็นภาพการทำงานอย่างสู้ตายของพี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เขตคลองเตยนะคะเขามีการไปลอกท่อระบายน้ำกันมาเหมือนกันน้องตอยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการเขตคลองเตยคุณอัชราวดีชัยสุวิรัตน์นะคะท่านมอบหมายให้ฝ่ายโยธาไปดำเนินการลอกท่อระบายน้ำเขาไปกันที่ซอยแสนสุขแยก3นะคะถนนพระราม4นี่แหละค่ะเขตคลองเตยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่โอ้โหผู้คนพลุกพล่านมากนะคะมีทั้งบ้านมีทั้งสำนักงานออฟฟิศห้างร้านต่างๆสุขุมวิท24นั่นเองนะคะก็จะเห็นใช่เลยคนเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อในเมืองเลยนะอืม ค่ะ
แน่นอนคนเยอะขยะก็ต้องมีตามมาใช่ไหมคะจะเห็นว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะคะแต่ละท่านเนี่ยทุ่มเทจริงๆนะคะอย่างที่เราเห็นเลยอะ
เยอะด้วยค่ะ อืม
ลงไปทั้งตัวคือ่สู้ตายอะค่ะคือทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขหลายคนบางทีไงทำงานก็จะมีความรู้สึกว่าเบื่อ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ เนาะ
เหนื่อย
อืม
ดูการทำงานของพี่ๆคือ่พี่ๆเนี่ยต้องบอกว่าคือพวกเราชื่นชมนะเหนื่อยกว่าเรา
ใช ค่ะ อืม
เลอะเทอะกว่าเราแต่ว่าพี่ๆก็ทำด้วยใจคือสุดท้ายแล้วเนี่ยท่อก็สะอาดน้ำมาต่อให้ฝนตกหนักเนี่ยการระบายมันก็จะทำได้เร็วขึ้น
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เป็นงานที่ต้องอาศัยจิตอาสาจริงๆนะพี่ลูกน้ำดูดิบรรยากาศโอ้โหพี่ๆเขาลงไปอ่ะทั้งตัวเลยอ่ะเนาะโอ้โหน่าแบบต้องให้กำลังใจนะ
ค่ะ เนาะ ทั้งตัว ใช่ไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ
โอ้ยกย่องจริงๆนะคะสำหรับพี่ๆจากสำนักงานเขตต่างๆนะคะต่อเนื่องกันไปอีกที่หนึ่งเขตเลยพี่ลูกน้ำพาไปที่เขตดอนเมืองค่ะเขาก็มีการไปตรวจดูเรื่องของการระบายน้ำอีกเช่นเดียวกันนะคะไปดูภาพบรรยากาศนะคะว่าเหตุการณ์ที่ฝนตกลงมาเนี่ยนะคะเขตดอนเมืองก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจดูเรื่องของจุดอ่อนน้ำท่วมขังนะคะไปดูว่ามันจะมีประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปชมภาพกันนะคะทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตค่ะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตดอนเมืองนะคะ คุณพิษณุเจริญนุกูลท่านก็ลงไปตรวจดูเรื่องของการทำงานของเครื่องสูบน้ำที่บริเวณของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองค่ะซึ่งไปตรวจสอบแล้วนะคะก็พบว่าเครื่องนั้นทำงานได้ตามปกติรวมทั้งยังไปตรวจเรื่องของการระบายน้ำบริเวณรำรางหลังวัดไผ่เขียวด้วยซึ่งการระบายน้ำเองตอนตรงนี้นะคะถือว่าคล่องตัวดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกไงฝนตกลงมาหลายพื้นที่เลยนะคะอาจจะทำให้หลายคนดีใจเพราะว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันมีฝนตกลงมาบ้างแต่ว่าหลายคนก็ต้องกังวลแล้วก็ห่วงใยเรื่องของถ้าเกิดว่าฝนตกหนักแบบนี้อาจจะมีน้ำท่วมขังหรือเปล่านะคะท่านก็ลงไปตรวจสอบดูแลเรื่องของเครื่องระบายน้ำต่างๆคล่องตัวดีนะคะไม่มีปัญหาค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการสั่งการให้หน่วยเบสไปตรวจจุดอ่อนน้ำท่วมบริเวณของโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงก็พบว่าไม่มีปัญหาน้ำท่วมขังแต่อย่างใดเลยค่ะโอ้เห็นภาพเจ้าหน้าที่ลงไปดึกดึกดื่นดื่นก็ยังทำงานกัน่นะพี่ลูกน้ำนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะนะคะ ใช แทบจะ 24 ชั่วโมงเนาะ
ท่ามกลางสายฝนด้วย
นะคะก็ดูแลกันต่อเนื่องเลยทั้งลอกท่อเก็บขยะเองแล้วก็ไปดูเรื่องของการระบายน้ำนะคะว่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือบางทีก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เนาะแต่พวกเราร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะกรณีเรื่องของการแยกขยะเองไม่ทิ้งขยะลงในพื้นที่ที่ไม่ควรทิ้งนะคะทั้งนี้สุดท้ายเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นมันก็จะกลับมาหาพวกเราเองใช่ไหมคะเวลาน้ำมาฝนตกหนักอะไรแบบนี้นะคะจะได้ระบายดีๆนะคะเปลี่ยนอารมณ์กันอีกนิดนึงนะคะมาที่เหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะร้านคาราโอเกะซึ่งพี่ฮีโร่ไปช่วยไว้นะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ตัวเราเองนี่แหละ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นภารกิจเสียวๆของพี่ฮีโร่อีกแล้วนะคะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงย่อยหนองจอกค่ะเขาไประงับเหตุเพลิงไหม้ร้านคาราโอเกะนะคะใกล้กับโรงงาน
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ
FBT มานะคะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสถานที่เกิดเหตุนะคะอย่างที่น้ำบอกไปเป็นร้านคาราโอเกะชื่อว่าริมบึงน้องตอยอยู่ที่ถนนฉลองกรุงแขวงลำผักชี้เขตหนองจอกนะคะแล้วที่สำคัญเป็นอาคารไม้โอ้โห
ค่ะ โอ อ้อ โอ้โฮเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะพี่ลูกน้ำ
ใช่แล้วค่ะประกอบกิจการสถานบันเทิงนะคะ
ค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยก็คือเกิดภายในร้านคาราโอเกะแห่งนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไหม้เฉพาะตัวร้านคาราโอเกะนะคะเขาบอกว่าลามไปติดร้านข้างเคียงด้วยแล้วร้านข้างเคียงที่ติดอยู่กับคาราโอเกะเป็นร้านจิ้มจุ่ม
อ้อ อ้อ อืม อื
ก็เลยเสียหายไปด้วยไม่ได้เสียนิดเดียวนะคะเสียหายหมดทั้งหลังเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกๆผู้ประกอบการนะคะเจ้าของร้านทุกท่านด้วย
ม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อืม
กินความเสียหายไปนะคะพื้นที่อยู่ที่200ตารางวาพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงย่อยหนองจอกนะคะก็นำรถดับเพลิงเนี่ยมาฉีดน้ำจนสุดท้ายเนี่ยเพลิงสงบนะคะแต่ในความโชคร้ายน้องตอยก็ยังมีความโชคดี
ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ย ใช
ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
่ ค่ะ
และข้อสันนิษฐานเบื้องต้นสาเหตุ
เออเกิดจากอะไรพี่ลูกน้ำ
ทุกครั้งแล้วก็หลายครั้งคือทุกคนจะต้องจ้องไปก่อนเลยว่าไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ย
อืม ไฟฟ้าลัดวงจรอืม
คือเราเห็นใจเจ้าของร้านนะ
ค่ะ
มีคนทิ้งก้นบุหรี่
โอ
แล้วแบบดับไม่สนิทอ่ะคือจากจุดเล็กๆเนี่ยมันเสียหายวอดวายไปถึง2 ร้านเลยนะคะ
้ อืม ค่ะ ใช่ ก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการทั้งสองร้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนสูบบุหรี่บางทีก็อย่าละเลยละกันต้องตรวจสอบให้ดีว่ามันมอดไหม้ไปหมดแล้วนะคะสำหรับบุหรี่ที่เราจะทิ้งลงไปเนี่ยนะคะเพราะว่าดูจากภาพนี่โอ้โหความเสียหายค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ ใช่ เสียหายหนักมากเลย กลางคืนด้วยเนาะทีมงานของเราแบบแอบเขียนมาเลยนะบอกว่า
โอ้ ค่ะ
อยากตีมือคนทำ
เออ จริง
<laughs> คืออ่านแล้วแบบสงสารเจ้าของร้านเขาไง
มันน่าดีจริงๆนะ ค่ะ
อืม
ต่อเนื่องกันไปอีกหนึ่งเหตุเพลิงไหม้ค่ะพี่ลูกน้ำอันนี้ก็ลุกลามบานปลายเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ทาวน์เฮาส์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้
ไปดูกันนะคะภาพบรรยากาศเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้อยู่ที่บริเวณของซอยนวมินทร์87 ค่ะเขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่
ค่ะ
80/49 นะคะซอยนวมินทร์87 ถนนนวมินทร์แขวงบึงกุ่มเนี่ยแหละค่ะที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นนะคะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยเนี่ยนะคะต้นเพลิงเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นล่างค่ะเพลิงเนี่ยลุกไหม้เสียหายทั้งหมด1คูหาแล้วมันก็ลุกลามไปคูหาข้างเคียงด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
คูหาข้างเคียงนะคะเลขที่ 80/47 แล้วก็ 80/51 นะคะก็ได้รับความเสียหายบริเวณของฝ้าเพดานจำนวน2ห้องด้วยกันค่ะพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายประมาณ24ตารางเมตรนะคะพอเหตุเพลิงไหม้แบบนี้พี่ๆฮีโร่ค่ะก็เข้าไปใช้รถดับเพลิงนะคะฉีดน้ำจนเพลิงสงบค่ะแล้วก็โชคดีนะคะว่างานนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สันนิษฐานเบื้องต้นค่ะพี่ลูกน้ำเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะสาเหตุคิดเหมือนกันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะวงจรที่บริเวณของปลั๊กไฟฝาผนังนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะนะคะ
อันนี้ต้องระวังนะ
ใช่แล้วค่ะ
บางทีช่วงนี้อากาศร้อนหลายบ้านใช้ไฟค่อนข้างเยอะแล้วบางทีต่อพ่วงกันหลายๆจุด
อืม อืม ค่ะมันก็ลัดได้เนาะนะคะ
บางที ค่ะ
เนาะแล้วก็หลายครั้งหลายคราด้วยลัดมาจากอุปกรณ์ที่อย่างน้องตอยบอกอะคือเราใช้งานกันทุกวันหรือว่าใช้เยอะๆแล้วก็เป็นจุดที่เราไม่คาดคิดเพราะเราก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีความรู้สึกมันยังใช้การได้อยู่ดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
บางทีเราก็ไม่ได้เอะใจเนาะไม่ได้แบบระมัดระวังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ประมาทนะ
อืม ใช่ค่ะ อืมนะคะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์กันอีกนิดนึงยังอยู่ที่เรื่องราวของพี่ฮีโร่
ค่ะ
จากไฟไหม้มาที่งูเขียวหางไหม้แล้วก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะ
โอ้อันนี้ ไม่ได้มาตัวเดียวเหรอคะมาพร้อมพวก
ใช่แล้ว มาเป็นคู่นะคะ
โอ้มาเป็นคู่
มาเป็นคู่กันเลยทีเดียวแล้วก็มายามกลางค่ำกลางคืนอีกแล้วนะคะเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์2ก็เลยมากัน2ตัวนะคะ
ค่ะ เป็นดูโอ
มาเป็นคู่ใช่เลยนะคะทีนี้คือน้องงูตัวนี้เนี่ยนะคะอ๋อเขาบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ ยังไงคะพี่
ที่คู่ที่ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นงูเหมือนกันนะ
อ้าว
เป็นเนี่ยแหละเป็นรัง
ต่อ
ใช่เลย
อ๋อพร้อมใจกันมา
โอ้คือแสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยต้องเป็นบ้านที่ร่มรื่นมากๆนะคะคือสิงสาราสัตว์อยากจะเข้าไปแบบอยู่ด้วยมากๆเลยทีนี้ก็ร้อนถึงพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงธนบุรีนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยพี่น้องประชาชนโทรมาใช่ไหมคะบอกมาช่วยหน่อยพี่ฮีโร่ก็คงถามแหละว่าจะให้ไปช่วยจับตัวอะไรเล่นเอาตอบไม่ถูกเลยนะ
ค่ะ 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 เพราะว่าไม่รู้จะเอาไหนดี
ใช่อันไหนจะหนักหน่วงกว่ากันเพราะหนักทั้งคู่เลยรังต่อเนี่ยก็ใหญ่อยู่นะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง30เซนติเมตรแล้วมันก็ช่างน่าบังเอิญน้องตอยงูเขียวหางไหม้ก็ยาว30 เซนติเมตร
ค่ะ ค่ะ โอ้
มันก็แปลกดีเหมือนกัน
มันก็น่าแปลกเนาะ
นะคะเขาก็เลยบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคำสุภาษิตไทยไงยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
ค่ะ ค่ะ จริงเนาะ
ไปบ้านซอยจรัญ 2เจอ2อย่างความยาว30เซนกับเส้นผ่านศูนย์กลาง30เซนติเมตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเนี่ยแหละ
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะพี่ฮีโร่ไม่ต้องเหนื่อยมากไงคือไปทีเดียวในนะเราจัดการ 2อย่างเลย
ค่ะ <laughs> ได้เลยใช่ค่ะเวลาไปปล่อยก็ไปด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles> ไปดูอีกหนึ่งอันค่ะพี่ลูกน้ำของเมื่อกี้พี่ลูกน้ำงูเขียวหางไหม้30 เซนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูภารกิจนี้ของตอย50 เซนค่ะเป็นน้องงูเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นงูเขียวพระอินทร์นะคะพี่ฮีโร่ดับเพลิงภูเขาทองนะคะเขาก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจับงูเขียวพระอินทร์ค่ะความยาวอย่างที่บอกไป50เซนติเมตรนะคะก็มีการร้องขอเข้ามานะคะจากพี่น้องประชาชนทางสายด่วน199 อยู่ในร้านสุภชัยปาเก้ค่ะอยู่ที่เลขที่
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
22-24 ถนนบริพัตรนะคะเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะเนี่ยเป็นร้านค้าด้วยไปซุก้ซ่อนอยู่ในลังน้ำขวดบ้างหรือเปล่าหรือว่าตรงจุดไหนเนี่ยนะคะ
ค่ะ โอ นั่นน่ะสิ ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเจองูที่ไหนหรือว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันแบบว่าน่ากลัวมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมีตัวเงินตัวทองมีสัตว์ประหลาดอะไรมาเยือนต้องโทรหาพี่ฮีโร่รวมถึงเพลิงไหม้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะตัวนี้นะคะงูเขียวพระอินทร์
นี่เลยนะน่ากลัวอยู่นะหงิกเลย
50 เซนนะ ใช่แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ต่างๆนะคะกริ้งกลางหาพี่ฮีโร่นะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเขาบอกว่าหยิบโทรศัพท์บางทีหลายคนบอกว่าเอาโทรศัพท์มาทำอะไรเซลฟี่หรือเปล่าไม่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม เออ
<laughs> ไม่เอาไม่ต้องเซลฟี่นะคะโทรหาพี่ฮีโร่ก่อนนะคะกดสายด่วน199ก่อนเลยนะคะจะให้พี่ฮีโร่นั้นมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม คืองูเนี่ยไม่ควรเข้าไปใกล้เลยบางทีนะคะคือเคยเห็นจากภาพคลิปนะน้องตอยหลายคนเห็นไงหยิบโทรศัพท์อย่างน้องตอยบอกจริงๆแต่ไม่ได้กดหาพี่ฮีโร่คือถ่ายภาพแล้วก็เข้าใจว่าใช่จะโชว์แบบงูเข้าบ้านเซลฟี่กับงูอ่ะแล้วด้วยความที่งูเขาแบบว่าบางทีเขาแบบงอตัวอยู่อ่ะพอเห็นเราถ่ายเขาก็เลยแบบยื่นหน้ามาไง
ค่ะ ใช่ไหม กดมาสิ กะจะลงโซเชียลก่อนไหม ค่ะ
<laughs> ไม่ได้มาถ่ายนะมาฉกเรา อันนี้อันตรายมากเลยนะคะก็ฝากกันไว้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะน้องตอยช่วงหน้านะคะเราจะมานัดวันทิ้งขยะชิ้นใหญ่กับเขตดอนเมืองกันนะคะมาฟังรายละเอียดสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ